สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับและวันนี้ผมก็ตื่นมาแล้วก็ได้พบว่าตอนนี้มีบั๊กที่ขี้โกงมากๆอยู่ใน RoV นะครับนั่นก็คือบั๊ก skill 2 ของ volkath นั่นเองนะครับซึ่ง skill 2 ของ volkath นะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ skill 2 ไปใช่ไหมแล้วเรากดอีกทีเนี่ยมันก็จะพุ่งไปอย่างนี้นะครับผมแล้ว skill 2 ก็จะ cooldown ปกติใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันมีบั๊กหนึ่งครับที่ถ้าเราไปยืนใกล้ๆมาหรอกแบบประชิดตัวอย่างนี้เลยนะแล้วเรากด skill 2รัวๆนะครับดูนะทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนผมไม่ได้เปิดโหมดลด cooldown นะครับทุกคนถ้าผมเปิดโหมดลด cooldown มันจะต้องติ๊กตรงนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็พุ่งมันถึงจะเป็นโหมดลด cooldown นะเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดโหมดลด cooldown นะครับเดี๋ยวให้ผมให้เห็นภาพชัดๆอีกทีนะครับคือ skill 2เวลาแทงไปเนี่ยมันจะไม่มี cooldown นะครับถ้าเรายืนทับตัวหรือว่ายืนแบบซ้อนตัวเงี้ยปกติถ้าแบบระยะประมาณนี้กดเข้าไปมันก็จะยัง cooldown นะแต่ถ้ายืนซ้อนตัวแล้วกดดีๆอ่ะมันไม่มี cooldown นะครับทุกคนดูนะ เห็นปะแต่บางครั้งก็กดได้แค่แบบครั้ง2ครั้งนะครับผม2-3ครั้งเนี่ยแต่เมื่อกี้แบบเวอร์ไปหน่อย4-5ครั้งนะก็เป็นครั้งแรกของผมกันนะผมก็ลองบั๊กนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งผมคิดว่าถ้าใครเอาไปเล่นใน rank เนี่ยบอกเลยว่าโกงมากถ้าเอาไปเล่นคู่กับพวกอารัมมาเลสเตอร์ที่จับให้ยืนนิ่งๆแล้วก็นึกภาพออกไหมเดินไปประชิดตัวแล้วก็ตึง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  เนี่ยกดรัวๆแล้วผม กดเข้าไป4รอบ5รอบนะครับแทงไป5ทีในระยะเวลาอันสั้นนะครับผมบอกเลยว่าโกงจัดนะครับบั๊กนี้โกงไม่โกงเดี๋ยวผมก็จะไปให้ทุกคนรับชมในเกมนะครับผม โอเคครับคนเดี๋ยวเราก็มาลองบั๊ก volkath สุดโกงกันนะครับในโหมดจับคู่นะครับวันนี้ผมก็เอามาตามที่ผมบอกไว้เลยนะอลิสเตอร์ลัมก็มาอยู่ในทีมนะครับผมก็เอา rune แบบ Onslaught dragon ไปเลยเน้นแทงไปเลยครับส่วนพลังแฝงก็จะเน้นเป็นตรงตายเกิดแล้วกันนะเผื่อไม่ได้โชว์ไงเผื่อกัน fail จะได้ใช้ไปโชว์บ่อยๆนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าสำหรับไอ้บั๊ก volkath เนี่ยถ้าเอามาเล่นแบบเจอกับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะโกงขนาดไหนนะผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะ มาครับทุกคนเราก็เปิดเลยครับอัพมาก่อนเลยครับ skill บั๊กนะคือต้องเริ่ม blue buff นะครับสำหรับบั๊ก volkath นะเพราะว่ามันใช้ skill 2ทีแล้วแบบ mana มันหมดไวมากนะครับทุกคนเพราะงั้นเราต้องเริ่ม blue buff เท่านั้นนะครับถ้าเริ่ม red buff นี่บอกเลยว่าเดินไม่ถึงทางนี่ mana หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู มันก็มีโอกาสที่แบบจะไม่ติดนะอย่าคาดหวังเยอะครับแต่ถ้าติดก็โคตรโกงแต่โอกาสติดสูงมากนะจากที่ผมเล่นมาเฮ้ยต้องให้ buff อยู่นิ่งๆนะครับโอเคประมาณนี้แหละ โอ้ฟาร์มเสร็จแล้วอะ โอ้ mana หมดตัว mana หมดตูด โอ้ยเฮ้ยรี skill อีกแล้วโอ้ฟาร์มเร็วเกินพี่น้องครับมันฟาร์มเร็วขนาดนี้ครับซื้อรองเท้าชิ้นแรกเลยครับผมได้เป็นอย่างนี้ การซีซีแล้วกันนะ จริงๆต้องอัพ skill 2นะแบบว่าแทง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 โอ้โหฟาร์มเร็วเกินนะพี่ชาย อันนี้โชว์นะทำเข้มเหรอน้องเฮ้ยโดนได้ไงวะโอ้โห <laughs> โคตรโกงทุกคนเห็นปะแม่งเอ้ยโกงจริงนะไอ้บัคเนี่ยอยู่นิ่งๆไอ้น้องปัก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 แค่นี้ก็ฟาร์มเร็วแล้วโอ้โห จะมีใครเร็วกว่านี้อีกไหม1 นาที 20ไม่มีตัวอะไรฟาร์มเร็วกว่านี้แล้วล่ะผมบอกเลยอันนี้ก็พลาดนะต้องยืนแบบทับตัวเลยนะครับผมถึงจะทำบัคติดเดี๋ยวผมมาเลเตอร์ให้เบล4ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกที่โดนบัคนะครับผม อ้าวโดดมาอย่างนี้ไม่ต้องบัคก็ได้แล้วมั้งเฮ้ย แต่ช็อตนี้ผมว่าน่าจะได้ว่ะข้างบนนะเล่นเลยเพื่อนมันมีวันเดอร์อยู่ เหยียบเข้าไปปุ๊บ โอ้โหโอ้โหผมจะเล่นบัคซะหน่อยนะแต่ว่าไม่ถึงว่ะ โอ้ยถอยเลยก็ได้เพื่อนหาเวล4ก่อนแล้วกันนะ โอ้พอแบบห่วงอยากเล่นบัฟบ่อยปุ๊บแม่งแบบ ทำเกมเสียเลยนะทุกคนแบบว่า <laughs> อยากเล่นบัคไงไม่อยากทำอย่างอื่นเดี๋ยวหาเวล4ให้เลเตอร์ก่อนแล้วกันนะ อยู่นิ่งๆปัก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 โอเครอบนี้ติด2ทีแต่ก็2ทีก็โคตรเวอร์แล้วนะจริงๆอ่ะ จะ4ยังจ๊ะยังวะอารัมก็จะ4แล้วโอเค เดี๋ยวหาเวลให้เลเตอร์ครับอย่างที่บอกเลย
A few minutes later.
ขอตัวแรกเลยได้ไหมนาคอสเนี่ยเอ้ยอารัม4แล้ว ไอเลเตอร์จะ4แล้ว ผมต้องไปชิดว่ะเฮ้ยจับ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  ปัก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  <laughs> โดนไปสิครับพี่น้องเอาตัวนี้ยังไงยืนชิดปักปักเอาไม่ทันว่ะโอ้โหโถเอ้ยไม่ติดไม่ติดแต่ก็ได้อยู่นะเฮ้ยนาคอสมันจะมาบูเพื่อนมาจับได้ปะ เฮ้ยไม่ทันว่ะโดนไปเอานี้ก็ได้ว่าเหยียบแม่งแล้วกันครับตึ้งเข้าไปปุ๊บ โอ้โหไม่ทันว่ะ นี่เลยแล้วกันไม่ต้องบักก็ได้ไม่ต้องประชิดก็ตายได้นะครับอย่าหวงเล่นบักเยอะเลยเดี๋ยวไม่ได้คิว ตรงนี้ว่ะเพื่อนเอ้ย มันจะไปยิงเพื่อนเราเอาแล้วครับผมตอนนี้จังหวะนี้สปินไปแล้วด้วยครับบอกเลยนะครับว่าไม่มีของหนีแล้วเดินไปดักข้างบนครับยังไงครับผมจับทันไหมครับรอทำบัคครับผมจังหวะนี้ยังไงยังไงจับเลยไหมอ้าวไม่จับอ่ะเพื่อนโอ้โหไม่ต้องจับแล้วก็ได้งั้นนะฟันแม่งเลยแล้วกัน อุ้ย skill cooldown โอ้โหไม่ได้โชว์เลย เลเตอร์ขอลด cooldown แบบไวๆได้ปะแบบ40ไวๆอ่ะอยากเล่นนะ <laughs> ไอ้นะเขาทำไรอะไปรุ่น อย่างนี้ก็ได้อะ ชุบฉับฟับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับ เฮ้ยเอาไปได้อีกเหรอเฮ้ยจับเป้าเฮ้ยมันโดนได้นะตัวไหนอ่ะโอ้โหไม่ใช่ตัวนี้วะ โอ้โหไม่ใช่ตัวนี้ว่ะเพื่อน แต่ก็ไหวอยู่มั้ง ตีธรรมดาก็ได้ไม่ต้องใช้บัคหรอก ความบนจะแหกเอานะเพื่อน อย่าปล่อยบนแตกง่ายสิเพื่อน โอ้ยโอ้ย ติดนิสัยไอ้นี่ไปแล้วว่ะทุกคน ผิดคอมโบว่ะ เล่นกับเลดบัฟแล้วกันนะบัคเนี่ย โอเคได้ไป2ทีก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย เอ้ยวันเดอร์อยู่ในพุ่มเว้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะ ชุบชับแฟบเรียบร้อยไม่ต้องใช้บั๊กก็ตายได้แต่ผมจะไปหาทำบั๊กกับอเลเตอร์ดีกว่านะครับ จับมันขอไม่ถึงวะระยะไม่ถึงอย่างนี้ก็ต้องฟันให้ตายไปเลยนะ นะเล่นกับกรเล็กก็ได้วะมาเด้ บัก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 โอ้โหเคลียร์มังกรเล็กภายใน2วิอะครับทุกคนตัวอะไรครับเนี่ย มีอันติแล้วด้วยขอแบบเราไปใกล้ๆไปชิดแล้วค่อยจับอะ เนี่ยแหละ บักบักเราไม่ติดโอ้ my god เอาฟันแม่งเลยละกันโอ้โหสงสัยไม่ประชิดพอต้องแบบแนบเนื้อกายกายต้องแบบประชิดกันอะคือแบบเธออยู่ข้างฉันฉันอยู่ข้างเธออะเก็ตว่าทุกคนมันถึงจะติดอะแบบยืนทับกันนะเมื่อกี้อาจจะไม่ทับกันว่ะหรือว่าทับแล้วอาจหรือว่าไม่ติดก็ไม่รู้ไม่เป็นไรครับมีเวลาลองอีกเยอะครับผม ก็ยังติดเลยเหรอ วัยรุ่นอันตรายเกิน จับแทงแทงฆ่าไปเลยแล้วกันเนาะ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เดี๋ยวเปิดให้ ผมไปเอาไบโอกูแล้วเฮ้ยไบโอแล้วฟิกกโยกเหรอ แน่ แน่ ถ่ายเยอะนะเราอ่ะแน่ ตรงกลางก็ได้วะเพื่อนกูมีจับเหมือนกันนี่ โอ้ไม่ถึงวะ ฟันธรรมดาแม่งเลยแล้วกันนะครับ อ๋ออย่างนี้ก็ได้แม่งเล่นปกตินะก็เก่งเหมือนกันนะ <laughs> โวขาดเนี่ย จะเล่นท่าทำไมครับเนี่ย อ้าว ก่อนก็ได้ครับ บัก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  แทงไป3ทีมังกรใหญ่ต้องลองขอชีวิตอะบอกเลย ทำไมพี่แทงแรงขนาดนี้ครับพี่โวขาด เพราะพี่บักนะสิน้องไม่รู้ว่าบักทำไมเหมือนกันอยู่ดีๆมันก็มาโอ้ตรงขวาเยอะนะผมว่าแต่บนน่าจะมีนาคอสไปสปิดป่ะ เจอแล้วอยู่ในพุ่มนี้ครับมาเดเลเตอร์ เอ๋ไม่ทันอีกแล้วเอ้ยมันจะเล่นส่วนผมว่ะ เยอะนะเราฮะ อย่ามาห้าวกับพี่ไอ้น้องต่อให้พี่ไม่ใช้บัคพี่ก็ฆ่าน้องได้เลเตอร์กูหลุดแล้วสินะ เฮ้ยเลเตอร์กูแทงคองเหรอเนี่ยไม่นะ ไม่โอ้โหเพื่อนอย่าจะเปลี่ยน target เดี๋ยวนี้ไม่ทันว่ะ เบ่ง เฮ้ยนาคอสมาเคลียร์แล้ว ตรงกลางมีทูเลน เหยียบม้า โอ้มันจะตายวะนาคอสอาจจะรอล่วงผมอยู่มันต้องเป็นลีนะฮะ15 วิ ulti สงสัยเราจะไม่ได้เล่นบั๊กกันแล้วว่าเพื่อนอาจจะต้องแบบอาจจะต้องเล่นเอาจริงกันแล้วอ่ะไม่งั้นเราจะแพ้กันได้แต่คลิปนี้ก็ถือว่าบรรลุนะ <laughs> ถือว่าบรรลุความโกงเลยนะของ volkath เอ้ย ตีรักปะเนี่ยฮัลโหลอันน่าทำอะไรกันนะวัยรุ่นผมมาแล้วจ้าอ้าวทูเลน แต้มเข้าไปครับแตก ฟันแม่งเลยแล้วกันไม่ต้องท่าเยอะแล้ว เอาไปดีพิษ จับมือโดนตายนะ จับได้นะจับได้นะแทง2ทีตายเลยอ๋อเรียบร้อยครับจุบฉับปับโอ้โห basic combo ก็ตายได้จบเลยแล้วกันนะฮะไม่ได้ก็อยากจะจบแล้วครับผมว่าคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็น Volkath ที่โคตรโกง โกงขนาดไหนก็ลองดูคลิปนี้ดูแล้วพิจารณาดูเองแล้วกันนะฮะ ถ้าเอาไปเล่นใน rank เนี่ยบอกเลยว่าบันเทิงดาวฟรีหรือเปล่าไม่รู้ต้องใช้ให้ช่ำนะผมบอกเลยถ้าใช้ไม่ช่ำนี่อาจจะโยนดาวนะครับ แทงแม่งเลยแล้วกันนะบังให้ อยู่กับพี่ปลอดภัย จับมือให้ก่อนหนึ่งทีอ้าวไม่โดนนะคอสอยู่ทางขวาจบเลยดีกว่าครับผม ว่าเกมนี้มันไม่สนุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็แต้มแม่งเลยแล้วกันนะครับ รับก่อนหนึ่งทีโอเคมีโดนสแต็กป้อมยิงตายนะครับผม จับมือถือแขน อยากจะโชว์บั๊กสักทีอ่ะเฮ้ยเลเซอร์ ทำไมนายไม่บังให้เรา โอเคเดี๋ยวเราไปโชว์บั๊กใส่บูหน่อยก็ได้นะ โอ้ มันเจ๋งจริงนะฮะบั๊กนี้ <laughs> นะลองใส่กับมังกรหน่อยแล้วกันนะครับ ปัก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  ปักปักโอ้ยมังกรบอกเจ็บมากครับพี่ชาย ทำไมมันแรงและเร็วขนาดนี้ จับไหมไม่โอ้จับโอ้โหมันบังว่ะเพื่อนโทษ ผมมีแข่งอยู่นะ ถ้าเพื่อนมาก็อาจจะมีปาร์ตี้ อยากจะฆ่าผมมากๆอยากจะฆ่าผมมากๆอยากจะฆ่าผมมากๆ ครับทุกคนเรามาลองใช้บั๊กใส่ Dark Slayer กันดีกว่าหลังจากที่ไม่ได้ลองมาสักพักหนึ่ง 1 2 3 4 5โอ้แทงไป5ที Dark Slayer ต้องร้องขอชีวี บ้าเจ้า มันแทงถี่ขนาดนี้ ไปเลยแล้วกันนะครับตรงกลาง ปาด กวาดเช็ด ถู <laughs> เฮ้ยช็อตสุดท้ายแล้วเพื่อนช็อตนี้แหละช็อตที่เราจะได้โชว์บัก พลังบักมา ประชิดประชิดประชิดขอชิดชิดเฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเขาอยู่ไหนอะ กูเดินรอบบ้านแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยนาคอนกลับมาหน่อย เหรอ เฮ้ย กลับมาเถอะ ที่บ้านให้อภัยแล้วจะโชว์บักเนี่ยมาเถอะจริง โอ้โหโอเคเขาน่าจะ เฮ้ย เพื่อนโอ้โหมันไม่จบมันจะจบจริงๆนะเฮ้ย จบเลยแล้วกันนะ ตีแม่งเลยตีแม่งเงี้ยแหละมาเนี่ย โอเคเขาไม่เล่นด้วยเราก็จบเถอะครับ อ๋อ สงสัยรักษาคิวเดสเอาไว้ เสียดายจริงเลยน่าจะได้โชว์ bug ตอนสุดท้ายซะแล้ว เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับบัค Volkath นะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะทุกคนคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ปรับเร็วๆนี้หรอกแม่งอย่างเกรียนเลย
Victory means truth.
เป็น35 เปอร์นะ เพื่อนไม่ค่อยทำ damage เท่าไหร่นะมันก็เลยดู damage เยอะนะครับ รวมๆแล้ว damage จะถึงแสนหรือเปล่าไม่รู้เลยโอ้150,000เลยนะครับก็ไม่น้อยนะครับเนี่ย ว่า late game แบบฆ่าไป18ตาย0นะครับ MVP 16.1 นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับบัค Volkath ที่โคตรโกงแล้วก็โคตรฮานะครับเรียกว่า skill 2แทงรัวๆเลยนะครับผมถ้าไปยืนแบบประชิดตัวหรือว่าไปยืนซ้อนตัวนะครับใช้ได้แม้แต่กระทั่ง creep คนยันมังกรแล้วก็ Dark Slayer นะครับผมใช้ได้หมดเลยยกเว้นป้อมนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ